ในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ มีคนบอกว่าเจ้ายิง ถ้ายิงเนี่ยบ่ได้อยู่สอสมือนี่บ่อีหลีข่อยเฮ็ดงานเจ้าสมือข่อย ถ้าเจ้าบ่เจอกับตัวกับข่อยเนี่ยตรงๆเนี่ย บ่ต้องมาเชื่อคนอื่นว่า ยิงหรือบ่ยิงไผเว้า คนมีอคติก็ยิงอยู่เบิดปี ทั้งนั้นนี่บ่เคยเจอกันพร้อมหาลังเทื่อ แต่ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณทำแล้วมันเป็นคอนเทนต์ได้เงิน นั่นคือสิ่งไม่ถูกต้อง ถูกต้องไหมคะ แล้ว เมื่อวานนี้เขาไลฟ์สด เขาบอกว่าพ่อแม่หนูอะเดินออกมาต้อนรับเขา ก็ต้องต้อนรับอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนมีชื่อเสียง จะให้ไล่คุณหนีเหรอ ถูกไหมคะ ถ้าเข้าไปเยี่ยมปกติ เจตนาดี หนูจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่คุณไปทำคอนเทนต์ คุณมีการถ่าย YouTube คุณได้รายรับ คุณเปิดช่องหารายได้ ถามกลับ หนูได้อะไรจากคุณ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ตุ๊กกี้ คุณจะอยากมาไหม หนูถามหน่อย ผิดที่ไม่ขออนุญาตอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปหาพวกมาบอกว่าเจตนาดีไปเยี่ยม พ่อแม่ก็มาต้อนรับดีนี่ คนละเรื่อง ผู้เฒ่าอีสานนะเขาต้อนรับอยู่แล้ว พ่อแม่หนูนี่เป็นคนดี พ่อแม่หนูเป็นคนดีมีมารยาท ใครไปมาหาสู่ต้อนรับหมด แต่การมาหาสู่มาเยี่ยมของคุณ มันมีคอนเทนต์แอบแฝง มันหารายได้ในจุดนี้ เอาพูดเรื่องตรงนี้ พูดเรื่องตรงนี้ คุณอยากได้เงินกับยอดวิว คุณเอารูปตุ๊กกี้ไปแปะหน้า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย หน้าปกคลิปอะ ถูกไหม ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้คนดู คุณเอารูปหนู ซึ่งคุณก็ไม่ได้อนุญาตด้วย รูปหนูใหญ่กว่ารูปหน้าคุณอีก ถูกต้องไหมคะ หนูจะไม่ของขึ้นมากขนาดนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณผิด แล้วคุณติดต่อมาขอโทษกัน แต่คุณกลับไปไลฟ์สดหาพวกมาลุมเรา ไม่ยอม คือสิ่งที่แย่ที่สุดคือ ผิดและไม่รู้ตัว ไม่ยอมแก้ไข เรื่องมันเลยบานปลายไง ไม่ใช่ว่าคุณลบคลิปแล้วเรื่องมันจะจบ ตัวคุณเนี่ย จะต้องมาขอโทษเขา ไม่ได้ตั้งใจไม่มีแต่แต่ก็บอกเขา ไม่ใช่คุณจะมาไลฟ์สดหาพวกมาด่าเขา มันไม่ใช่ และคนที่เป็นแฟนคลับคุณก็ด่าตุ๊กกี้ ดังแล้วยิงลืมกำพืช มันไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ มึงรู้ดีกันจังเลยนะ กูต้องเปิดเผยสมุดบัญชีมึงดูไหม กูต้องขนทุกอย่างออกมาโชว์มึงไหม เก่งแต่ในนี้พิมพ์เก่งจังเลย ขอให้คนไปบุกบ้านมึง ตอนแล้วก็ไม่ได้บอกมึงด้วยมึงจะรู้สึกยังไง บ้านหลังนี้เขามีลูกและลูกเขาคือตุ๊กกี้ ถ้าตาสมัยพินทอง ไม่มีลูกเป็นตุ๊กกี้มันก็ไม่เกิดเรื่องนี้ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณลุง ต้องติดต่อมาขอโทษหนู ไม่ใช่คุณลุงเลือกที่จะไปไลฟ์สดพูดแต่ในมุมตัวเอง เราไม่รู้จักกันเลยคุณลุง เราไม่รู้จักกันเลย แล้วที่หนูร่าเริงสดใสในเวทีในฉากน่ะ มันเป็นหน้าที่ของพิธีกร เข้าใจไหมคะ พิธีกรก็ต้อง พิธีกรก็ต้องต้อนรับแขกรับเชิญ เข้าใจไหมคะ จะให้หนูหน้าบึ้งตึงกับแขกรับเชิญเหรอ เข้าใจไหมคะ หนูเป็นแขกรับเชิญหนูเป็นพิธีกรหนูก็ต้องต้อนรับแขกรับเชิญแต่ไม่ได้การันตีว่าเราสนิทกันแค่พี่ มันผิดอย่างเดียวคือ ลุงไม่ขออนุญาตหนู ลุงมาเข้าบ้านใคร ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อแม่ ใครใดๆก็ตาม หลายคน เขาก็ไม่ยอม เพราะหนูเป็นคนมีชื่อเสียง บอกหนูหน่อยจะเป็นไรไป บอกหนูสิ ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง ถูกปะคะ ได้ได้รับอนุญาตหรือไม่ไม่อนุญาตหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงแต่บอกกันน้อย เขามีลูกบ้านหลังเนี้ยเขามีลูกลูกเขาเป็นตุ๊กกี้ ตอนที่ลุงมาเวิร์กพอยต์ยังมาถูกเลย แต่ทำไมเรื่องแบบนี้นึกไม่ถึง